สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster ผมนะ วันนี้จะมาทำการ Reaction กับคลิป NightCreeper Origin of the Hunt Movie S4S Twisted Universe ครับผมนะ เป็นคลิปจาก Channel Secret 4 Studio ที่ผมติดตามซีรีส์ Freddy เขาอยู่ครับผมนะทำไม่จบสักทีไอที่ไปล่าหุ่น Freddy ในสวนสนุก แล้วก็มีหุ่นบอลโลล่า ไม่ใช่หุ่นดิ เป็นฆาตกรสาวเซ็กซี่บอลโลล่าจำเนื้อเรื่องได้ปะผมก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน <laughs> มันนานกว่าจะออกมาแต่ละตอนผมนะ ซึ่งตอนนี้ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับไทม์ไลน์ที่ผมรู้จักมาแล้วไหม หรืออาจจะเป็นเรื่องอื่นไปเลย ก็มาดูกันนะ ก็เป็นอะไรที่สนุกดีดูเพลิน มา เน่ตัวอะไรอะ NightCreeper ป่ะ ที่เขียนชื่อคลิปไว้ Twisted Universe จักรวาล Twisted นี่แบ่งเป็น Multiverse Universe แล้วเห
Have you ever wondered
รอ
what lurks in the darkest corners of our planet?
มันไม่มีซับเหรอ
Are there things we're not supposed to see?
Fuck
Voices not meant to be heard?
นี่ใคร
Or ancient forces that should never be summoned?
นึกว่าหลุดมาจากมาเวล
When you delve into Earth's deepest mysteries,
อะไร
you'd be better off than
ตัวอะไร
Be aware, dear viewer,
โอเค
you are about to get a small glimpse
อ๋อ เป็น fictional story หรืออ๋อนี่ไง
upon one of the many cases
ก็นี่ไง
when humanity has encountered supernatural forces beyond our understanding.
Purple Guy ก็ยังอยู่ อ๋อ ไอ้นี่มันไปทั่วจักรวาล จักรวาลเฟรดดี้ แล้วก็มาจักรวาล นี้ไปหลายจักรวาลอะไรอย่างงี้เลยไง
These are the stories that intrigued you.
ตอนนี้มันคือกลายเป็นโลกอะไรไป
These are the stories that have shocked you.
แล้วผมเนี่ย เป็นเนื้อเรื่องที่อาจจะช็อกคุณ
Documented
นี่ ไงสปริงแท็บที่ตายไปตอนนั้นก็ยัง
and brought to life
อยู่
on Secret 4 Studio Channel.
Secret 4 Studio ขอบคุณ channel นี้ด้วยผมนะ ผมกดไลค์ไว้ก่อนเลย
I will never forget
ผมกด sub ไว้แล้วด้วยนะ ใครสนใจกด sub ไว้ก่อนได้
when my family went on a long-awaited picnic trip.
เสียดายไม่มีซับกับผมนะพอจะเน้นดูแค่ภาพเอาทั้งนั้น
Face
โอ้ทำไมตกใจอะไรเด็ก ตัวอะไรอ่ะ มันเหมือนเป็นต้นไม้ปีศาจอะไรอย่างงี้ป่ะ วิ่งสิจ้าโอเคค่ะ โอ้โห คุณแม่ปะเนี่ย คุณแม่อึมมากหืโห มีปืนจะยิงมันตายเหรอ เหมือนเป็นปีศาจลากไม้อะไรเงี้ย โอ้โอ้โอ้สะดุ้งอยู่เหมือนกัน สะดุ้งอยู่เหมือนกัน มันเป็นไม้ทั้งตัวหรือว่ามีชิ้นส่วนเป็นหุ่นอยู่ในตัวไหม วิ่งไล่ฆ่าแล้วผมเนี่ย โอ้โอ้โอ้ไหวไหม เด็กนี่เด็กผู้ชายใช่ไหมหรือเด็กผู้หญิงไม่แน่ใจ ดูพ่อวิ่ง ดูพ่อวิ่ง ช่วยด้วย โอ้ยโดนจับไปแล้วผมเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย นี่ลุงโชว์โหด จะสู้ยังไงวะ หนีอ่ะ โอ้ ตายแล้วมั้งเนี่ย แม่โดนจับอยู่ในมือผมนะ ไม่น่ารอดแล้วมั้ง โอ้โห ไอ้นี่ หน้าตามันคุ้นๆแต่ผมนึกไม่ออกเอาไว้ก่อน โอ้ยตายโอ้โห เคลี้ยงลงพื้นอย่างนี้เหรอกระดูกหักตาย ตายผมนะเฮ้
No.
มันก็นึกถึงไททันเหมือนกันนะ โอ้โห โดนดูดวิญญาณอะไรไปด้วยปะ เอ็งมีแต่ปืนจะไปสู้อะไร เอ้าก็ยิงได้เหรอวะ สรุปใช้ปืนสู้ชนะได้เหรอโอเค ล่วงไปแล้วผมนะ ลุงแม่งโหดผมนะยิงทีล่วงเลย มีการแอบซ่อนตัวในป่าด้วยตัวใหญ่อย่างนั้นซ่อนตัวได้เหรอวะ ตัวซักเบลเลอร์ มันลงไปใต้ดินแล้วจะโผล่มาจากใต้ดินเลยไง โอ้ยกระโดดมาอย่างนี้เลย <laughs> มีความเร็วอีก <laughs> ตัวใหญ่ยังจะเร็วผมนะเย้ โอ้ยโดนอีกแล้ว มันจะสู้ได้จริงเหรอวะ <laughs> ตายตาลุงตบทีเดียวตายยิงมาตั้งหลายนัด ยังไง แม่งวิ่งมาแล้วโอ้ย ย่อไปมันก็อะไรโอ้แบนไปแล้วโอ้โอ้โอ้ ลุงบอกทีเดียวก็ตายแล้วนี่ยิงอีก ดิ้นดิ้นดิ้นโอ้ดิ้นดิ้น มันก็ยังสะดุ้งอยู่นะยิงยิงยิงยังไง พ่อจะรอดอีกคนไหมหรือคนสุดท้ายโอ้โตตบล่วงอีกคน <laughs> พ่อไม่พ่อยิงด้วย แล้วเด็กอะเด็กมีปืนกับเขาไหม เด็กจะทำยังไง กรีดแล้ววิ่งไปแล้ว <laughs> กรีดเป็นเด็กผู้หญิงเลยลูก เอ๊ะหรือเด็กผู้หญิง ไม่แน่ใจว่าเด็กผู้ชายผู้หญิงทุกท่านลูกบอกผมในคอมเมนต์โอ้ วิ่งตามเด็กกับผมเนี่ยมันไม่มีที่ให้วิ่งเข้าไปหลบอะไรเลยวะบ้านเบิร์อะไรถ้ำเทิมอะไรก็ว่าเนี่ย shelter หลุมหลบภัย เข้าไปหลบก็ได้ไหมน่าเป็นเด็กผู้หญิงมั้ง เห็นหน้าอกนิดๆน่าเป็นเด็กผู้หญิง ผมสั้นเลยไม่ค่อยแน่ใจ น่าจะเป็นเด็กผู้หญิง <laughs> หลายท่านบอกพี่สงสัยอะไรเนี่ยในเรื่องการคึกคักโอเคโอเค ไอ้ปีศาจนี่มันลงไปใต้ดินได้หรือไง ยังไงดี ก็ลงไปสิ shelter มันไปทางนั้นทางนั้นคือทางไหน อย่านิ่งลูกเดินต่อนั่นนั่นเห็นข้างหลังไหม แอบดูอยู่ข้างหลังกับผมนะทำไมไม่มา เหมือนปล่อยอ่ะเหมือนจงใจปล่อยเด็กปะ มีนี่ด้วยผมนะหน้าเอาไว้ช็อตมันนะสายไฟเนี่ย สายไฟข้างบนเนี่ย ถ้ามันมาปุ๊บล่อมันเข้าสายไฟช็อตแม่ม ไปทางนู้นแน่ใจเหรอ สวัสดีฮะ <laughs> จะรอดไหมเนี่ยเด็ก สรุปตายกันหมดทั้งครอบครัวใช่ไหมพ่อก็โดนตบตายแม่ที่โดนเคลี้ยงตายลุงโดนต่อยตาย ลูกจะรอดไหมเนี่ย มาอยู่ที่ไหนแล้วผมเนี่ย นี่มันอะไรกันเนี่ย เข้าไปลบไหม ยังไงทางนู้นไปโบสถ์ทางนี้ไปหลุมหลบภัยไปวัดเลยไหม <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีกาอีกา อยู่บนโทรโข่ง เด็กก็ไม่รีบเลยนะรีบวิ่งไปหาที่หลบภัยดีไหมเดินสบายใจเฉิบเหลือเกินนั่นไงมาแล้วเนี่ย ตัวนี้บอกขี้เกียจรอแล้วเล่นซะเลยดีไหมเนี่ย <laughs> แล้วเสียงใครออกมาจากโทรโข่ง จริงเราควรจะต้องรีบวิ่งออกจากโทรโข่งนะ ไม่ใช่ว่าเสียงนั้นจะล่อมันมาเหรอ ไปอยู่แถวนั้นเดี๋ยวก็โดนหรอก <laughs> อ้าวมันไม่มาแฮะ หรือมันกลัวเสียงโทรโข่ง เด็กจะรอดไหมเนี่ย <laughs> ยังไงดี ไปวัดหรือไป หลุมหลบภัย ไปวัดเลยไหม <laughs> เด็กบอกปะวัดเลยดีกว่า <laughs> อ้าวเดี๋ยวไงงั้น เด็กบอกผมวัดเลยไม่ต้องแล้วหลุมหลบภัยอ่ะ อันตรายอย่าเข้าเด็กบอกกูจะเข้า <laughs> NightCreeper did this not the hurricane ป้ายเขียนว่า NightCreeper ทำอันนี้ไม่ใช่พายุ ไม่ใช่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ NightCreeper มาถล่มเมือง ก็เห็นอยู่กับตาแล้วเนาะ ยังไงดีมีธงมีเทปอะไรด้วยเปิดฟังซะดีไหม โอ้ NightCreeper อีกแล้วผมนะเน้นชื่อมา NightCreeper มีจริง โอเคเน้นขนาดนี้ไอตัวนั้นน่าจะชื่อ NightCreeper จริงๆแหละ NightCreeper ตัวมันยังใหญ่จริงๆนะ แล้วไงต่อเด็กแม่งช้าว่ะเด็กแม่งเดินอืดเรื่องจริงนี่แม่งโดนตบตาย <laughs> ไม่รีบเลย เดินอืดไปมาอย่างกับเดินในสวนสนุก Come on man ฮะอะไร มามิ Where are you มึงไวไปไหมไม่เด็กมึงช้าไป
Come out of your
อ๋อ NightCreeper มันใช้เสียงแม่มันเรียก ชื่อเอมิลี่ใช่ไหมได้ยินไม่ผิด
No need to be scared.
มันใช้เสียงแม่มันล่อเด็กด้วยผมนะ ตัวอะไรกันแน่มันทำได้หลายอย่างเหลือเกิน เอมาลี ใช่ไหม อยู่ที่ไหน หาไม่เจอหาไม่เจอ ใครจะสู้มันได้วะ เด็กจะจัดการตัวนี้ได้ปะเป็นไปได้เหรอ <laughs> ดูตัวแม่มดิ เอมิลี อยู่ที่ไหน ไม่รู้ <laughs> จะสู้ยังไงก็ได้แต่หลบไปวันๆนะเนาะ ระเบิดรถใส่หน้ามันอะไรงี้ปะ <laughs> วิ่งไปแล้วผมนะทีเงี้ยค่อยวิ่ง <laughs> หลบในบ้านเอาจริงหลบในบ้านก็ได้เจ้าว้าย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 มันกรี๊ดกรี๊ดได้ยินเลยนะ ถ้าหลบในบ้านไม่น่าจะเข้าได้นะตัวแม่งยังใหญ่ แต่บ้านพังไง มันจะทุบบ้านพังอะไรอย่างงี้อาจจะไม่รอด ถ้าในบ้านมีชั้นใต้ดินอาจจะรอดอยู่ ถ้าหลบในบ้านจะโดนตบบ้านร่วงและอาจจะโดนเห็นตัว เห็นแขนแวบๆโดนแล้วผมนะหยิบมาอ้าวไม่เห็นเหรอไอ้เรานึกว่าเห็น
There's nothing here for you.
ไม่มีอะไรที่นี่ให้แกโอ้พ่อยังรอดอยู่
Just me.
มีแค่ฉัน อ๋อ
She's a smart girl.
ลูกสาวฉันฉลาดโอเคเป็นลูกสาวจริงด้วย
And I bet she understood that she had to run away from this place as fast as possible.
เธอน่าจะเข้าใจว่าเธอควรจะออกจากที่นี่อย่างไว
And no matter whose voice she might hear behind her,
ไม่ว่าเสียงเธอจะได้ยินเป็น ใคร
she will not stop.
เธอจะไม่หยุด
I say it again,
เธอจะพูดอีก ที
she will not stop.
เธอจะไม่หยุดหนีเข้าใจไหมหนูพูดกับเมืองตัวเห็น <laughs> มาช่วยแล้วเนี่ย
You will not find her here.
แกไม่หาเธอเจอที่นี่หรอกวิ่งแล้วครับผมนะ รู้แล้ว วิ่งเลยทีเงี้ยโคตรไว
But when the time comes, believe me,
เชื่อฉันเถอะ
she will find you.
เธอจะกลับมาหา แก
And you will deeply regret that you took away her whole family.
แล้วแกต้องเสียใจที่จัดการครอบครัว
That
ของเธอไป
I promise you.
นั่นแหละที่ฉันสัญญาแก นี่คือมาแจ้งตำรวจแล้วก็ไอ้นางเอกคนนั้นนี่จากภาคที่แล้วแล้วนะจำได้ไหม เรียบร้อยผมนะโดน ตบล่วง
I love you, Emily.
<laughs> ว่า
It's hard to believe that 15 years have passed since that day
15 ปีผ่านไปฉัน กลายเป็นทหารโคตรแกร่ง
when my whole family was taken away from me
ครอบครัวฉันถูกจัดการไปทุกคน
by that monster.
โดยไอ้ปีศาจ นั่น
Back then I was just a scared,
ตอนนั้นฉันกลัว
helpless child.
แต่ตอนนี้กูมีปืน
But not anymore.
กล้ามโคตรใหญ่
This monster considers Himself an ultimate hunter. That he can take away countless lives
มันคิดว่ามันเป็นนักล่า
stomp his soul.
มันคิดว่ามันจะฆ่าชีวิตใครไปกี่คนก็ไม่
He believes that he is unstoppable.
เป็นไร มันเชื่อว่ามันไม่มีใครหยุด ได้
It's not true.
แต่มันไม่จริงอีกต่อไป
Because I
เพราะฉัน
know his secret.
รู้ความลับของมัน
And now he is going to learn himself what it feels like to be hunted
โอ้ แล้วมันได้รู้ว่า
and run away in fear.
การเป็นนักล่าที่โดน ล่าเป็นยังไง
The time has come to fulfill my father's promise.
ถึงเวลาที่ต้องรักษาสัญญากับพ่อแล้ว
That monster one more time.
ดูกล้าม ดิ เพื่อเจอกับมันอีก ครั้ง
Make him pay an ultimate price
และมัน ชดใช้สิ่งที่มันทำ
for what he's taken away from me.
ในสิ่งที่มันเอาจากฉันไป รู้สึกคุณเธอจะเก็บเทปจากรถนั้นไปด้วยตอนนู้นดู
Welcome back, Emily.
ดีเรากลับมาเมลี่
Waiting for your return.
ฉันรออยู่เลย แน่รออยู่ด้วย อ้าว
If you like this video and want to ensure that the Secret 4 Studio channel's future is stable,
แล้วก็ยังไม่จบอีกอะ <laughs> God damn it
please don't forget to give this video a thumbs up if you haven't already.
กี่ซีรีส์ แล้วว่าที่ทำในเรื่องค้างคาไม่ตัดสิน สักทีครับผมนะ
Also, turn on channel notifications next to the subscribe button.
นี่คือเนื้อเรื่อง NightCreeper ผมนะ อีก จักรวาลหนึ่งของซีรีส์ของ
By doing
Channel นี้ Secret 4 Secret Studio ผมนะ ที่มันมีความเชื่อมโยงกับนางเอกของเฟรดดี้ภาคแรกที่ผมเคยดูด้วยใช่ไหม นี่เป็นเรื่องราวของเด็กอีกคนหนึ่งที่หนีจากปีศาจชื่อ NightCreeper ที่ครอบครัวเธอถูกฆ่าโดยตัวนี้ผมนะ ไม่แน่คุณเธออาจจะเป็นนักรบ ที่จะเข้ามาในจักรวาลเฟรดดี้ที่เราค้างไว้ตอนหลังอาจจะเข้ามาเราจะไม่งงว่าคุณเธอมาจากไหนอะไรแบบนี้ปะ ครับผมเนี่ย ก็อย่างที่รู้กันว่าเนื้อเรื่องซีรีส์นี้นี่ไปไกลนอกจักรวาลแล้วมีหลาย multiverse ด้วยไม่เป็นไรถือว่าดูกันเพลินๆ <laughs> โอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานที่ใครอยากดูผม reaction อะไรแบบนี้อีกก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะผมนะคลิปต้นฉบับจะอยู่ในข้อมูลคลิปด้านล่างนะไปกดดูกันได้แล้วก็อย่าลืมไป support ตัวต้นฉบับผมนะกดไลค์ให้เขาด้วยโอเคสำหรับนี้ก็ขอไปก่อน goodbye and good night.